กลับมาติดตามอีสานเช้านี้กันต่อครับ จะไปเบิ่งเรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆกันบ้างนะครับทั้งกาฬสินธุ์สกลนคร
ค่ะ ค่ะ
มุกดาหารกันครับ
ค่ะหลายจังหวัดเลยนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามที่กาฬสินธุ์กันก่อนนะคะโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเพื่อได้ลงพื้นที่เรื่องของการติดตามสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะนะคะอยู่ที่เขื่อนลำปาวอย่างใกล้ชิดเลยนะคะเพิ่นห่วงใยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่จะได้รับผลกระทบจากท้ายเขื่อนนะคะและก็ขอให้ทุกภาคส่วนนะคะซอยกันบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่เลยนะคะโดยนายสนั่นพงษ์อักษรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็ไปพร้อมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำอยู่ที่เขื่อนลำปาวและก็มีการรับฟังข้อมูลจากโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาลำปาวหลังจากที่ผู้ว่าเพิ่นทราบว่ามีบ้านเรือนประชาชนและก็พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบน้ำท่วมขังจากปริมาณน้ำในเขื่อนที่เต็มความจุและก็การระบายน้ำนะคะแบบขั้นบันไดเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของโตเขื่อนส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังบ้านเรือนของประชาชนบริเวณรอบเขื่อนนะคะพื้นที่ 6 อำเภอนะคะจำนวน 3,679 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรก็ได้รับผลกระทบอยู่ที่ 29,445 ไร่บริเวณท้ายเขื่อนนะคะพื้นที่ 5 อำเภอครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือ 5,000 กับอีก 89 ครัวเรือนนะคะส่วนพื้นที่ทางการเกษตรนะคะประมาณ 38,000 กับอีก 34 ไร่ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นได้มีการกำชับทุกภาคส่วนให้ซอยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนอย่างครอบคลุมและก็บรรเทาความเดือดร้อนประชาชนให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะโดยสถานการณ์นะคะตอนนี้ก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงบ้างแล้วแต่ว่าปัจจุบันน้ำในเขื่อนก็มีปริมาณอยู่ที่ 2,034 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 102.73 นะคะลดลงอยู่ 5 เซนติเมตรแล้วก็เริ่มปรับลดนะคะการระบายน้ำออกจากเขื่อนลงอีก 2 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งจากเดิมนะคะก็คือ 29 ล้านลูกบาศก์เมตรเป็น 27 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อมื้อนั่นเองหากว่าช่วงสัปดาห์นี้ บ่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกนะคะสถานการณ์ก็เริ่มที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ในหลายพื้นที่ก็คือกันนะคะ